ได้สวยพี่สวย มาตะเพียน ฟาด ตะเพียนตะเพียน เฮ้ยหลุด ปลานิลตะเพียนเอ้ยตะเพียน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  สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมก็มาตกปลาอยู่อ่างเก็บน้ำห้วยมงคลนะทุกคนเนาะก็หมายนี้ก็ห่างจากบ้านผมหมายนี้นะทุกคนนะหมายนี้นะฮะมันอยู่ห่างจากบ้านผมประมาณ20กิโลทุกคนก็ผมก็ขับรถขึ้นมานะทุกคนเนาะตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 5กว่าๆนะตี 5:20 นาทีมาคนเดียวนะฮะทุกคนมาคนเดียวฮะเบ็ด4คันนะทุกคนนะวันนี้เอามา4คัน4ฟุต2คัน แล้วก็7ฟุต2คันทุกคนเนาะมาลุ้นกันทุกคน ผมเป็นคนที่ว่ามั่นใจในเหยื่อตัวเองนะทุกคนเป็นคนที่ว่ามั่นใจในเหยื่อตัวเองว่าวันนี้ผมจะไม่แห้ว ประมาณนั้น <laughs> ขี้หมูขี้หมูถ้าไม่ในปลากินดีนะ ก็คง มีคน ต้องมีคนเฝ้าแน่นอนแต่ตอนนี้ยังไม่มีคนมาเฝ้าแสดงว่าปลาไม่ค่อยเข้า ตามนั้นเหยื่อที่ใช้ก็เหยื่อประจำช่องนะคนเนาะเนี่ยเหยื่อทุกคนไม่มีอะไรมากทุกคนเหยื่อนี้นะ ก็มาถึงไม้ก็ผสมเหยื่อ ตกได้เลยเพื่อนๆเหยื่อแบบนี้เนาะ ก็โอเคทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้ผมตีครบเลยนะ4คันทุกคน ก็มาลุ้นกันนะฮะก็ประมาณตี 5:30นะทุกคนเนาะเช้าก็น่าจะมีตัวนะผมว่าทุกคนอาจจะปลาเล็กตอนเช้านะอาจจะมีปลาตะเพียน กำมังตัวเล็กๆตัวน้อยทุกคนอาจจะมีกินนะผมว่าอย่างนั้นนะทุกคน <laughs> ก็มาลุ้นกันนะ มีกระดิ่งดัง ไม่รู้คันไหน อ๋อ แต้มแรกมาแล้วครับทุกคน <laughs> กระดิ่งดัง กระดิ่งดังเจอสิครับ บอกแล้วไม่แห้วแน่นอน แต่ว่าปลารับแขกก็อาจจะเป็นปลาตะเพียนน้อย เป็นไปได้เนาะ มาลุ้นกันทุกคนปลาอะไร ว้ายตะเพียนเปล่าวะ เออใช่ตะเพียนนะทุกคน เห็นไหม แต้มแรกมาแล้วครับ ไม่แห้วไม่แห้วไม่แห้ว สวยพี่สวย <laughs> ไม่เหงานะทุกคนบอกเลย มีอาการอีกแล้วทุกคน ไม่รู้คันไหน ผมได้ยินเสียงกระดิ่งอยู่นะคันไหนไม่รู้ทุกคน ตอนนี้ก็ฟ้าเริ่มใกล้ๆจะเปิดแล้วนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วนะฮะ ก็เปลี่ยนเหยื่อไปแล้ว เปลี่ยนเหยื่อครบทุกคันแล้วนะทุกคน ก็มันก็ดึงมา2ทีนะทุกคนก็ตอนนี้ยังได้อยู่ปลาแค่แต้มเดียว ยังได้ตัวเดียวนะฮะ โอ้ฝั่งโน้นมีคนเฝ้าอยู่นะทุกคนเห็นไหม แปลกแฮะฝั่งนี้ไม่มีคนเฝ้า ตอนนี้ก็เช้าๆนะทุกคน เวลา 5:30 กว่าๆทุกคน ปลาก็เริ่มตอดนี่นะ เมื่อกี้ในคันเล็กนะฮะมันลากไปแล้วแบบ มันหลุดปาก ไม่อยู่ทุกคนเสียดาย มีอาการนะทุกคนตอดอยู่ วันนี้ก็มีเวลาอยู่ประมาณ ครึ่งวันนะทุกคน ไม่ดิ สัก11 โมงนะ10 โมง 11 โมงเข้าบ้านทุกคน โดนนะฮะทุกคน มันลูกปลาอะไร ตัวไม่ใหญ่ฮะ ตอดอยู่นั่นแหละตอดไม่ยอมลาก ดูสิปลาอะไร ตะเพียนโอ้ยตะเพียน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  ว้าย นี่ครับ ตะเพียนตะเพียน เต็มปาก คันนี้ตอดอยู่ จะอยู่ฮะ อยู่ฮะทุกคนอยู่ฮะอยู่ฮะ อยู่ฮะ น่าจะข้อมาอีกแล้วไงผมว่า ตายเถอะ <laughs> ดูที่ปลาเลย ไม่ใช่ปลาตะเพียนนะ <coughs> ปลาอะไรฮะ เฮ้ยหลุด ปลานิล บ้าเอ้ย ปลานิลปลานิล หลุดปากเฉย ไม่รู้ปลาอะไร <coughs> ปลาอะไรไม่รู้ มาตะเพียน ฟาด ยกแม่งเลยตะเพียน นี่ว่าปลานิลนี่บ้าตะเพียนนี่เอง <laughs> นี่ สวยพี่สวยโอ้ยเดี๋ยว นี่บ้านี่ว่าปลานิล เนี่ยทุกคน นี่ว่าปลานิลนะ เถอะอย่างนั้นไม่แห้วฮะทุกคน มีแต่ลูกปลา <laughs> นั่นนะกินที
จุดเกิดมันก็เยอะ ตกของ เขื่อนปานเป็นแสนเป็นล้านเลยดีกว่าลูกปลานิลเท่านั้น เยอะจริงๆเขื่อนปาน
ที่ไหนฮะ อ๋อ
เดี๋ยวถ้าสมมติว่าปีนี้มันมีน้ำมานะสมมติ
ครับ
แล้วน้ำมันเข้าไปในดงมายาลาบอ่ะ ไปได้เลย
อ่าฮะ
ปลานิลรอให้มันโตสักฝ่ามือนะ
สัก
ตกมันอยู่ สนุกจะตายวันนั้นตก
ตะเพียนตะเพียน
ยืนปลายตะลิ่งเลยนะ
ครับ
กุ้ง ถึงเวลานั้นนะกุ้งมันจะมีเอง
มีต่ออีกแล้ว ปลามเข้าเล่นเหยื่อนะทำไม่ลาก ใครเรียกเนี่ย ขึ้นยาวก็โดน เอาสักคันเถอะ เอาซ้ายขวา น่าจะอยู่ทุกคน คอมกันวะเนี่ย หนักๆแฮะ น่าจะมีไซ อาจจะมีสายทุกคน สวย ปลานิลน้อย ติดพุงฮะ ให้ตายเถอะ ปลานิลทุกคนปลานิล โอ้ยโอ้ยโอ้ยที่ปลานิลฮะปลานิลปลานิลปลานิล ปลานิล โอ้กว่าจะโดนแต่ละตัว ใช้เวลาโคตรนาน แต่ปลามันเข้ากินเยอะดีนะฮะแต่มันไม่โดนเบ็ด เนี่ยเบ็ดผมเพิ่งเปลี่ยนไปนะ จากเบอร์ 1ลดลงมา 0.8 ได้ผลอยู่นะ ปลาอะไรทุกคน ตะเพียน ฟ้าบ ตะเพียนตะเพียน คอม ปลาเลยวะเนี่ย คอมคอมคอม ปลา ติดถั่วติดไทย ปลานิล พาไปถึงไหม น่าจะปลานิล ไม่ยอมอีกอีบ้าเอ้ย กว่าจะยอมไอ้ ตัวสักปิ๊กเดียว <laughs> แรงดีเกิน ตัวไม่ใหญ่นะฮะทุกคนแต่ว่าแรงดี <coughs> ผมต้องเปลี่ยนใส่ ต้องเปลี่ยนเบ็ดตัวเล็กๆไม่งั้นไม่ได้ตัว โดนฮะโดน ปลาอะไรไม่รู้ ไม่ค่อยหนักไม่ค่อยหนัก <coughs> ตั้งแต่เปลี่ยนเบ็ด ลงไซส์เล็กลงนะปลากินเริ่มกิน ตะเพียนฮะ ตะเพียนตะเพียนตะเพียนเอาไป ใส่ตะเพียนฮะเต็มกล้าม เต็มปาก โดนเลยเพื่อน ไม่รู้ปลาเลย ขอดูหน่อยสิ เฮ้ย <coughs> เหมือนปลานิลเลย ใช่ใช่ใช่ปะวะ <coughs> ไม่ยอมปลา ปลานี่ฮะปลานี่ปลานี่ปลานี่ ปลานี่ปลานี่ เดี๋ยวนะ ตัวไม่ค่อยใหญ่ทุกคน ตัวไม่ค่อยใหญ่ฮะ ตัวไม่ค่อยใหญ่ เดี๋ยวลากขึ้นแล้วกัน ได้สวยพี่สวย เป็นไงล่ะ ปลานิล ว้าวแต่พอวิ่ง สวยพี่สวย เป็นไงล่ะปลานิล ใส่สวย สุดยอด โดนเพื่อนโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว น่าจะปลานิล น่าจะปลานิลเริ่มเข้าแล้วนะเนี่ย ตัวนะทุกคน เวลาใกล้จะหมดแล้วด้วยทุกคนโอ้โหปลากินช่วง สายๆนี่ ปลาเข้าช่วงสายๆทุกคน ให้ตายเถอะ ปลาอะไรอ่ะ ปลานิลเหรอ เอ้าหลุดอีบ้า เออเฮ้ยหลุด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  ไม่น่าให้เรา <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้ก็ ตกปลาอยู่สักพักใหญ่ๆนะฮะ มาตั้งแต่ตี 5กว่าๆตอนนี้ก็เวลา 11 โมงแล้วนะ ก็หมดเวลาทุกคน ก็ได้สนุกอยู่นะทุกคนเพราะว่าวันนี้ผมก็พลาดตอนที่ว่าเอาเบ็ด ตาเบ็ดตัวใหญ่มานะทุกคนเนาะก็ ผมก็เพิ่งมาเปลี่ยนตาเบ็ดเบอร์ 0.8 ช่วง ประมาณ 8-9 โมงนะฮะก็ปลาก็เริ่มได้ 8-9 โมงนี่แหละ จะให้ดูผลงานในวันนี้ ก็หลุดไปหลายตัวอยู่นะทุกคนปลา มันก็กินตัวต่อจากน้ำล่างๆ เนี่ยได้ปลานิลมา4ตัว ปลานิล4ตัว5ตัวนะ ปลาตะเพียน โอเคทุกคนเดี๋ยวขอแยกกันบ้างกันนะ